สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 25 กันยายน 2567 นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วเด้อครับ วันที่ 1 วันที่ 1 ตุลานี่ก็สิฮู้ผลแล้วผู้ใดเป็นเศรษฐีนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ หาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ช่องนี้เป็นเพียงช่องที่ เป็นเพียงแนวทางนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ได้ด้วยครับสำหรับ ช่อง YouTube น้องพิงเพลง Channel นะครับ <coughs> ก็มีเลขเด่นเลขดัง เจ้าใดเดี๋ยวเสียเอามาเสนอให้รับชมรับฟังนะครับ กดติดตามให้ได้เด้อครับ เฮามาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกกันเลยครับ เลขอาจารย์100นะครับเลขอาจารย์100นะครับเพิ่นให้วิ่งบน2กับ3 3ตัวบนนะครับ3ตัวบนให้702 703 603 2ตัวบน2ตัวบนให้62 63 72 73 <coughs> วิ่งล่างนะครับ7กับ8 2ตัวล่างให้17 18แคปหน้าจอครับมันชัดบ่ครับขันชัดก็อย่าลืม ชัดบ่ชัดหรือว่ามี ตัวเลขดีๆอันใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเด้อ แคปหน้าจอเลยครับ อาจารย์100นี่ก็เข้าดีนะครับงวดที่แล้วก็เข้า37นะครับ ไปกันต่อนะครับนะ ของท่านต่อไปนะครับ เลขอาจารย์หนองบัวนะครับเลขอาจารย์หนองบัว ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจัดแป๊บนึง เลขอาจารย์หนองบัวเพิ่นให้ล่างอย่างเดียวนะครับวิ่งล่าง7กับ8 2ตัวล่างให้81 84 72 74เพิ่นเน้นไปที่74นะครับเพิ่นว่าอย่าลืมกันบนไว้ในเด้อครับ กันบนน้ำเด้อครับ <coughs> วิ่งล่างกันบนนะครับแคปหน้าจอครับ ต่อไป เลขอาจารย์อ้อยนะครับ เลขอาจารย์อ้อยเพิ่นให้วิ่งบน9 2ตัวบนเพิ่นให้9 9 1วิ่งล่าง8นะครับ2ตัวล่างให้7 8 8 1แคปหน้าจอครับ เลขนี้ก็เขาดีนะครับเขาวิ่งบ่อยมาก ไปกันต่อนะครับ เลขอาจารย์บางแสนนะครับเลขอาจารย์บางแสน วิ่งบน0กับ8 2ตัวบนให้78 28 39 48เลขติดบนล่างนะครับต้องมาให้เห็น1ตัวก็มี9 0 1 3ต้องมาให้เห็นนะครับ9013แคปหน้าจอครับ เลขอาจารย์บางแสนเพิ่นให้บนอย่างเดียวนะครับ ไปซื้อกันล่างไว้น้ำก็ดีนะครับ ไปกันต่อนะครับ นี่เลขดับนะครับ เลขดับมีดับบนนะครับดับบนเพิ่น0 0นี่ดับหลัก10กับหลักหน่วยบนนะครับ6ดับทุกหลัก8ดับทุกหลักนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับผู้ใดชอบก็ จัดเอาไปตัดเบิ่งก็ได้นะครับ ข้างล่าง8ดับทุกหลัก1ดับทุกหลักก็คือ เบิ่งแล้วก็คือ8บนล่างนี่ดับทุกหลักเลยนะครับ1กับบ่มีนะครับล่าง แคปหน้าจอนะครับ ตัด8ออกก็ได้นะครับงวดนี้6บ่มีหลัก10นะครับบน8กับ1ข้างล่างดับนะครับไปกันต่อนะครับ เลขอาจารย์นนท์นะครับเลขอาจารย์นนท์เพิ่นให้ วิ่งล่างวิ่งบนล่างนะครับให้4 2ตัวบนล่างเพิ่นให้41 42 44 47 46 48 49 04แคปหน้าจอครับ <coughs> ผมไอ้นั่นให้เบิ่งนะครับเลขดับ อย่างของอาจารย์นนทบุรี เอาบนก่อนนะครับบน ดับทุกหลักก็คือ8บ่มีนี่ครับตัดออกเลยครับ48 48 0 0ก็ตัดออกเลยครับหลัก10หลักหน่วยบ่มี48กับ04ตัดออกครับ6ดับหลัก10อันนี้มันเป็นหลักหน่วยนะครับ ส่วนข้างล่าง1 ดับ 8 กับดับ 1 นะครับ เฮาไปซื้อ 8 48 ก็คือตัดทิ้ง 41 ก็ตัดทิ้งจังซี่ครับ โอเคครับ ก็คือ 48 41 40 ได้ครับ เลขอาจารย์ฉลองนะครับ <coughs> เลขอาจารย์ฉลองนะครับ วิ่งบนล่าง 7 กับ 2 2 ตัวละ 2 ตัวบนล่างนะครับ ให้ 05 15 25 42 40 41 แคปหน้าจอครับ สีแดงชัดกว่าสีน้ำเงินนะครับ <coughs> โอเค นี่ครับ 0 ดับหลัก 10 หลักหน่วยนี่ตัดทิ้งได้เลยครับ บนนะครับ เฉพาะบน 6 บ่มี 40 ก็ตัดทิ้งครับ 40 50 ตัดทิ้ง 40 50 ตัดทิ้ง คันเฮาซื้อล่างนะครับ ซื้อบนอันนี้ก็เฉพาะ 15 25 42 41 คันเฮาซื้อล่างนะครับ 8 1 8 นั่นนี่มี 1 นะครับ ตัดทิ้ง ข้างล่างก็สิมี 05 15 25 42 40 41 ตัดทิ้งจังซี่นะครับ ไปเลขอาจารย์วัดป่านะครับ เลขอาจารย์วัดป่า เลขอาจารย์วัดป่าเพิ่นก็ให้ 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างนะครับ ให้ 71 81 74 84 75 85 แคปหน้าจอครับ ยังเลขอาจารย์วัดป่าเพิ่นเน้นไปล่างตัวเดียวนะครับ ล่างตัวเดียว เน้นล่างนะครับ เฮากลับมาเบิ่งล่าง 84 จังซี่ตัดทิ้ง 84 81 84 81 ตัดทิ้งนะครับ 17 ดับทุกหลักเหมือนกัน 71 81 84 ตัดทิ้งก็สิเหลือ 74 75 85 แค่นี้ครับ เหลือ 3 ตัวล่าง ช่องน้องพิงน้องเพลง Chanel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ ได้จับเงินล้านเป็นเศรษฐีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ